สวัสดีครับ อยู่กับผมโกแจ็ค ในรายการเรื่องเล่าตำนานผี วันนี้อยู่กันในตอน เดินป่าหลอน เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของพี่ชาติ ชายผู้ชอบในการเดินป่า ตัวแกเองเคยขึ้นเหนือล่องใต้มาก็เยอะ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ทำให้แกต้องจำจนไม่มีวันลืม แกเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่า หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ หาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง และส่งเสียรายจ่ายต่างๆ แกก็อยากจะเดินไปท่องเที่ยวตามป่าเขาลำเนาไพรเพียงคนเดียว ไม่รู้เหมือนกันว่าอารมณ์ไหน ประจวบเหมาะกับตอนนั้น พวกเพื่อนๆก็ไม่ว่างกันสักคนเดียว แกเลยลุยเดี่ยวเข้าป่าเข้าดงไป พวกเพื่อนๆต่างก็อวยพรกันว่า อย่าไปเจอผีป่ากับสัตว์ร้ายก็แล้วกัน ตอนนั้นแกก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะทุกครั้งที่เดินทาง แกจะห้อยพระที่นับถือ และตะกรุดศักดิ์สิทธิ์ไปด้วย พอถึงวัน แกออกเดินทางตั้งแต่ตอนเช้า ขับรถส่วนตัวไปจอดไว้ที่สำนักงานป่าไม้แห่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ก็รู้จักคุ้นเคยกันอย่างดี ก่อนจะเข้าป่าก็ได้จ้างเด็กให้นอนเฝ้ารถ และเข้าแจ้งความจำนงกับเจ้าหน้าที่ว่า จะขอเข้าไปเที่ยวในป่า และนอนค้างอ้างแรมสักหนึ่งคืนหรือไม่ก็2 คืน เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร ขอตรวจดูสัมภาระว่ามีอะไรบ้างตามกฎระเบียบ ระหว่างตรวจสัมภาระพี่ชาติแกบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า ครั้งนี้อยากจะไปเดินป่าทางด้านเหนือ เพราะยังไม่เคยไปพื้นที่ตรงนั้นเลยสักครั้ง เห็นเขาว่ามันอุดมสมบูรณ์ มีป่าขึ้นรกทึบ เหมาะแก่การสำรวจยิ่งนัก คงจะเรียกว่าได้เข้าป่าโดยแท้จริง แต่ก็ได้คำตอบกลับมาว่า อย่าเข้าไปเลยไม่มีใครเข้าไปในนั้นหรอก พี่ชาติก็เลยถามว่า มันเป็นพื้นที่ของป่าสงวนหรอครับ เจ้าหน้าที่ตอบกลับมาเปล่าแต่ก็อย่าเข้าไปเลยเชื่อเถอะ ผมไม่แนะนำพี่ชาติจึงต่อรองว่า ขอเข้าไปสักครึ่งกิโลละกัน เข้าไปเอาบรรยากาศ แล้วจะรีบกลับออกมา แต่เจ้าหน้าที่คนเดิมก็ยังยืนยันอีกว่า ไม่ควรเข้าไปอย่างยิ่ง รับปากผมได้ไหม ว่าจะไม่เข้าไป เมื่อการเจรจาไม่เป็นผลสำเร็จสุดท้าย แกก็ต้องรับปากเจ้าหน้าที่ไป หลังจากที่คุยกับเจ้าหน้าที่เสร็จ แกก็ไปเข้าห้องน้ำจัดเตรียมสัมภาระให้เรียบร้อยและออกเดินทางทันที แต่ก็ยังครุ่นคิดอยู่ว่า ทำไมเจ้าหน้าที่ป่าถึงไม่ให้เข้าไปนะ ก็แค่อยากรู้เท่านั้นเอง ว่าจะเหมือนส่วนอื่นๆของป่าที่เคยไปหรือไม่ แกจึงเดินเข้าป่าเส้นทางเก่าๆ เดินเที่ยวไปเที่ยวมา แต่ด้วยความที่แกเคยเห็นจนชินตา ความรู้สึกตื่นเต้น แบบตอนที่เข้ามาแรกๆมันหายไปหมดแล้ว ก็เลยรู้สึกเบื่อขึ้นมา แกเดินเที่ยวไปเรื่อยๆ จนเวลาล่วงเลยไปบ่ายสองกว่าๆคิดว่ายังพอมีเวลา ที่จะเปลี่ยนเส้นทางไปทางป่าทางทิศเหนือ ถ้าหากรีบเดินไปสำรวจ และกลับออกมาค้างคืนในป่าเก่า ก็น่าจะทันเวลา เมื่อคิดได้อย่างนั้น แกจึงรีบเดินไปที่ป่าทางทิศเหนือ จนเข้าเขตป่าทึบ ทันทีที่เหยียบย่างเข้าไป ก็รับรู้ได้ถึงบรรยากาศที่แปลกไปจากเดิม มันเย็นประหลาดประหลาด สัมผัสได้ถึงความชื้น มีไอหมอกอ่อนๆ ซึ่งน่าแปลก เพราะเมื่อกี้ยังมีแดดจ้าอยู่เลย แต่ก็รู้สึกชอบมาก เพราะมันเหมือนหน้าหนาว การเดินแต่ละก้าว เต็มไปด้วยความลำบาก ต้องใช้ความพยายามสูง ค่อยๆเดินไปตามทาง ตรงไหนที่มันรกมาก ก็ใช้มือแหวกเอา ให้มันพอเป็นร่องทางเดินไปได้ จะไม่ตัดต้นไม้โดยไม่จำเป็น เมื่อยิ่งเดินลึกเข้าไป ลึกเข้าไป ความลำบากก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ต้นไม้ขึ้นรกหนาแน่น ได้ยินเสียงของสัตว์ร้องคำรามอยู่รอบตัว ไม่รู้ว่าต้นเสียงมันอยู่ที่ไหน รอบตัวมันเหมือนมืดผิดปกติ จนรู้สึกวังเวง คงเป็นเพราะแสงส่องเข้ามาไม่ถึง ใจเริ่มเกิดอาการกลัว รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย คิดว่าถ้าเดินลึกเข้าไปอีก อาจจะมีอันตรายรออยู่ หรือไม่ ก็อาจจะกลายเป็นเหยื่อของอะไรสักอย่าง ตอนนี้พี่ชาติรู้สึกโมโหตัวเองที่ไม่เชื่อคำเตือนของเจ้าหน้าที่ จึงรีบปีนขึ้นไปบนต้นไม้ กว่าจะขึ้นได้ก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควร พอขึ้นไปได้ก็นั่งนิ่งอยู่บนกิ่งไม้ สงบใจสักพัก แต่พอมองลงไปข้างล่าง ก็เห็นเหมือนเงาสัตว์เดินตะคุ่มตะคุ่มอยู่ใต้ต้นไม้ พี่ชาติตกใจมาก เพราะเจ้าสิ่งนั้นมันเดินวนไปวนมา แล้วแหงนขึ้นมามอง ตาแดงก่ำ ตอนนั้นแกคิดในใจว่า มันเป็นตัวอะไรกันแน่ แล้วนี่ยังตอนกลางวันอยู่เลยแท้ๆ ทำไมบรรยากาศรอบตัวดูมืดทึบ จนมองอะไรดูพร่ามัวไปหมด เสียงของสัตว์ต่างๆร้องระงมไปทั่วทั้งป่า แต่เสียงมันดูวังเวงเหลือเกิน และไอ้ที่อยู่ข้างล่างมันคือตัวอะไร แกคิดว่าแกต้องตายแน่ ไม่รู้จะหนีไปทางไหน ได้แต่หลับตาภาวนาอยู่บนต้นไม้ ให้คุณพระคุณเจ้าช่วยคุ้มครอง เวลาผ่านไปสักพัก เสียงสัตว์ที่ร้องระงมน่ากลัวก็เงียบลง พี่ชาติค่อยๆลืมตาขึ้น เงาแปลกประหลาดที่อยู่ด้านล่างก็หายไป ป่าเหมือนจะสว่างขึ้นกว่าเดิม ก็คิดกับตัวเองว่าสงสัยจะเหนื่อยมาก เลยทำให้เห็นภาพหลอน หลับตานั่งทำสมาธิอยู่สักพัก ดูแล้วไม่มีอะไร ก็เลยลงมาจากต้นไม้ ตอนนั้นคิดว่าควรจะกลับออกไปจากที่นี่ ขนาดยังเข้ามาไม่ลึกมาก ยังดูน่ากลัวพิกล มองดูเวลาก็เป็นเวลา4 โมงเย็นได้ แต่พอมองดูดีๆ ปรากฏว่านาฬิกามันหยุดนิ่งตายสนิท ก็คิดว่าคงจะไม่เป็นอะไร มองหาเครื่องหมายที่ทำเอาไว้ เพื่อจะได้เดินกลับออกไป แต่พอมองไปทั่วบริเวณก็รู้สึกตกใจ เพราะเครื่องหมายที่ได้ทำเอาไว้ มันกลับหายไปหมดแล้ว ด้วยความแปลกใจ จึงเดินวนเวียนหาอยู่หลายรอบ จนรู้สึกเมื่อยขา เมื่อยแข้ง อ่อนเปลี้ยเพลียแรงเต็มที ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน มันจะย้อนกลับมาทางเดิม ต้นไม้มันเหมือนกันหมดทั้งป่า แกจึงนั่งพักบนขอนไม้อีกอันหนึ่ง และหยิบกล่องข้าวจากเป้ออกมาทานเพื่อเติมแรง นั่งพักจนพอมีแรง ก็ลุกขึ้นเดินต่อ ใจมันอยากจะออกไปจากตรงนี้มาก แต่มีความรู้สึกว่า เหมือนยิ่งเดิน มันยิ่งลึกเข้าไปทุกทีทุกที ฟ้าค่อยๆมืดลง ให้ความรู้สึกเหมือนหมดอาลัยตายอยากกับชีวิต อับจนหนทาง แกจึงหยิบมือถือขึ้นมาจากกระเป๋า คิดว่าจะโทรขอความช่วยเหลือ แต่เจ้ากรรม แบตก็ดันมาหมดเอาซะดื้อๆเลยต้องยกมือขึ้นไหว้ไปรอบๆตัว ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาท่านช่วยด้วย ถ้าหากว่ากลับออกไปได้แล้ว จะทำบุญถวายสังฆทาน จะงดกินเนื้อสัตว์ในวันพระ เมื่ออธิษฐานเสร็จก็เริ่มเดินต่อ แต่ยิ่งเดินไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งรู้สึกท้อแท้ ความมืดมันเข้ามาควบคุมทุกอย่าง มันมืดสนิทเหมือนอยู่ในถ้ำ ได้ยินเสียงนกกลางคืนร้องระงม หรือเสียงร้องน่ากลัวของนกฮูก อากาศค่อยๆเย็นลงเรื่อยๆ แสงสว่างของพระอาทิตย์ที่ส่องลอดกิ่งไม้เริ่มหมดลงไปทุกทีทำให้รู้สึกร้อน วังเวง จนเดินต่อไปไม่ไหว จึงนั่งลงพักซะก่อน อากาศในป่ามันเย็นจับใจ จึงรีบปีนขึ้นต้นไม้ไปอีกครั้ง กะว่าจะนั่งพักให้หายเหนื่อย แต่พอปีนขึ้นไปถึงข้างบน ก็ต้องปีนลงมาข้างล่างทันที เพราะอากาศข้างบนมันเย็นจะเยือก ตอนนั้นอยากจะจุดไฟ ก่อไฟผิง ให้ความอบอุ่นกับร่างกายซะก่อน แต่เหมือนเวรกรรมไฟฉายมันก็มาลิบหรี่ และก็จะหมดเอาดื้อๆ จนมองแทบอะไรไม่เห็น ได้แต่นั่งกอดเป้อยู่ใต้ต้นไม้ อากาศหนาวเย็นขึ้น จนหูได้ยินเสียงน้ำค้างดังเปาะแปะ เสื้อผ้าเปียกชื้นไปทั้งตัว คิดในใจว่า ถ้าหากยังนั่งอยู่แบบนี้ต่อไป ต้องเป็นปอดบวมตายแน่ ทางเดียวที่จะรอด คือต้องจุดไฟให้ได้ ก็เลยพยายามเดินหาฟืนหรือเชื้อเพลิงอะไรสักอย่าง ที่พอจะหาได้ แกเดินไปได้ไม่ไกลมาก ก็เห็นว่าข้างหน้ามีแสงสีส้มดวงเล็กๆคิดว่าน่าจะเป็นคนป่าเหมือนกันมานั่งจุดไฟผิงอยู่ก็อาจจะเป็นได้ ตอนนั้นแกรู้สึกดีใจมาก เหมือนขึ้นสวรรค์ทั้งเป็น รีบเดินเข้าไปหาโดยเร็ว แล้วก็ไม่ผิดหวัง เพราะเห็นกองไฟขนาดย่อมๆจุดเอาไว้ มีผู้ชาย3 คนสวมเสื้อผ้าหนาๆใส่หมวกบดบังใบหน้า นั่งอยู่รอบกองไฟคุยกันอย่างเงียบๆพี่ชาติแกเดินโซเซเข้าไปหาและฟุบลงข้างกองไฟ เนื่องจากหมดแรงที่จะพยุงตัว หูก็ได้ยินเสียงใครสักคนพูดว่า สงสัยเป็นพวกหลงป่า เราต้องช่วยเหลือ และจากนั้นก็รู้สึกว่าถูกใครคนหนึ่งพยุงร่างให้นั่งพิงกับโคนต้นไม้ ความอบอุ่นจากกองไฟ ช่วยให้รู้สึกดีขึ้นมาก พวกเขาไม่พูดอะไร นอกจากจะคุยด้วยภาษาแปลกๆที่ฟังดูไม่คุ้นหูซะเลย แต่ตอนนั้นพี่ชาติเหนื่อยมากไม่มีแรงแม้แต่จะขยับปาก ได้แต่มองพวกเขา ที่ก้มหน้าก้มตาคุยกัน เห็นมีบางครั้งที่เขาหันมามองหน้าแล้วแกก็หลับไปโดยไม่รู้สึกตัวอีกเลย พอตื่นมาอีกทีคราวนี้ รู้สึกว่าอากาศมันหนาวมาก จนต้องรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา สั่นไปทั้งตัว หนาวเย็นจนฟันกระทบกัน มองไปรอบๆก็มีแต่ความมืดมิด รู้สึกตกใจมากที่ไม่เห็นผู้ชายทั้ง3 คนนั้น กองไฟก็ไม่มี ก่อนที่จะหลับยังเห็นว่ามีคนนั่งผิงไฟอยู่แท้ๆ และพวกเขาหายไปไหนกันแน่ แม้แต่ขี้เถ้าก็ยังไม่มี ตอนนั้นมันหนาวจับหัวใจ เย็นวูบวาบที่สันหลัง ความกลัวมันไหลเข้ามาเต็มหัว กลัวที่จะต้องอยู่ในป่าแบบโดดเดี่ยว มองไปทางไหนก็มีแต่ความมืด กลัวจนทำอะไรไม่ถูก ความหนาวมันเป็นศัตรูที่ทำให้ร่างกายขยับไม่ไหว ขาก็เหมือนจะเป็นตะคริว หน้าชาไร้ความรู้สึก แกค่อยๆขยับตัวลุกขึ้นมาอย่างยากลำบาก แต่ก็ต้องล้มลงอยู่หลายครั้ง เพราะเป็นตะคริวที่ขา รู้สึกกลัวมาก แต่ถ้าขืนนั่งอยู่ต่อไป คงต้องแข็งตายแน่ๆ หรือไม่ ก็ต้องเป็นไข้ป่า ตายอยู่ในป่านี้ เลยพยายามคุกเข่าคลานไปเรื่อยๆ ก้มหน้าไปกับพื้นดิน ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน แต่ทุกครั้งที่ฝ่ามือกดลงไปที่พื้น มันรู้สึกเจ็บปวดแสนทรมาน มีหนามตำจนเลือดไหลซิบ แต่ก็ยังพยายามตั้งสติ คิดว่ายังไงก็จะไม่ยอมตายแน่ๆ เมื่อตะคริวเริ่มหาย รู้สึกว่าขามันเริ่มจะขยับได้ จึงพยายามลุกขึ้น เดินไปข้างหน้า ในลักษณะที่เข่าเกยกัน การเคลื่อนไหวเป็นไปได้อย่างลำบาก และแล้วความรู้สึกเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ก็กลับมาอีกครั้ง เพราะเห็นว่าข้างหน้า มีแสงไฟสีส้ม คงต้องมีคนก่อไฟอยู่แน่ๆ จึงรีบเดินเข้าไปดู แต่ยิ่งเดินเท่าไหร่ กลับรู้สึกว่ามันเดินไปไม่ถึงสักที ทั้งๆที่เห็นมันอยู่แค่ใกล้ๆ รู้สึกว่าเดินอยู่นานมาก ลัดเลาะไปตามต้นไม้ จนมาถึงปรากฏว่ามันไม่ใช่กองไฟ มันคือลูกไฟขนาดเท่าหัวคน ลอยอยู่ต่ำๆใกล้กับพื้น พี่ชาติตกใจมาก ความคิดเตือนว่าให้อยู่เงียบๆไว้ เพราะมันอาจจะเป็นดวงไฟผีป่า แกนั่งหลบอยู่หลังต้นไม้ ไม่กล้าขยับตัว คิดในใจอย่างเดียวว่า คุณพระคุณเจ้าช่วยด้วย นี่ถ้ามันรู้ว่ามีคนแอบมอง มันจะทำอะไรกันแน่นะ ดวงไฟนั้นก็ลอยอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็ค่อยหายไปกับตา แต่พอไฟหายไป ก็เห็นว่ามันกลายเป็นเงารูปร่างคนสูงใหญ่ยืนจังก้าอยู่ พี่ชาติกลัวจนต้องกั้นหายใจเอาไว้ ในชีวิตไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน นับว่าเป็นช่วงเวลาที่สุดแสนจะทรมานมาก ได้แต่ภาวนาให้มันผ่านไปเร็วๆ สักพักก็เห็นเจ้าร่างดำๆนั้นมองซ้ายมองขวา เหมือนหาอะไรบางอย่าง แล้วมันก็ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ๆ ตรงที่แกนั่งขดตัวแอบอยู่ แกได้แต่นั่งหลับตาปี กลัวมันจะทำร้าย เอามือล้วงเข้าไปในเป้ หยิบมีดเล่มเล็กๆที่พกติดตัวมาด้วย กะว่าถ้ามีอะไร ก็จะกระซวกมันแน่ๆ แต่แล้วมันก็เดินหายไปในทันที ตอนนั้นเริ่มโล่งใจที่รอดพ้นจากความตาย แต่ก็รู้สึกว่าไม่อยากไว้ใจอะไรเลย เพราะบรรยากาศมันทั้งหนาวทั้งเย็นทั้งมืด จนไม่สามารถที่จะไว้ใจอะไรได้ กลัวว่ามันจะย้อนกลับมาอีกครั้ง แกนั่งอยู่ตรงนั้นเกือบ20 นาที แล้วพยายามรวบรวมสติ และเรี่ยวแรง ลุกขึ้นเดินต่อไป แต่ละก้าวที่เดิน ไม่รู้เลยว่ากำลังออกจากป่าหรือว่าเดินถลำลึกเข้าไป รู้เพียงแต่ว่าน่ากลัวมาก สภาพจิตใจย่ำแย่อย่างหนัก จนไปเห็นแสงไฟอีกครั้ง แต่ไม่มั่นใจว่าเป็นคนนั่งก่อกองไฟหรือดวงไฟผีที่แกเคยเจอ แกเลยค่อยๆย่องเข้าไป หลบอยู่หลังต้นไม้ ใกล้ๆกับกองไฟนั้น คราวนี้เห็นเป็นผู้ชาย3 คนนั่งคุยกันเหมือนเดิม เหมือนกับที่เคยเห็นเมื่อก่อนหน้านี้ แกลงเพ่งดูอีกทีก็เป็นความจริง เพราะ3 คนนั้นก็คือ3 คนที่เห็นตอนแรก และทำไมย้ายมาผิงไฟอยู่ที่นี่ได้ ลักษณะท่าทางจากการพิจารณาดูดีๆ ตอนนี้ กลับรู้สึกไม่น่าไว้ใจ แต่กลายเป็นความน่ากลัวมากกว่า ผู้ชายคนแรก เมื่อเห็นตอนที่หน้ากระทบไฟ มีลักษณะที่แก้มตอบมาก มีแต่หนังหุ้มกระดูกตาลึกจมูกสั้น ริมฝีปากมีแต่ความเหี่ยว จับเป็นจีบขยุ่มเข้าหากัน อ้าปากงุมงำเห็นฟันบนมีเขี้ยวยาวงอกออกมา ดูแล้วไม่เหมือนคนเลยสักนิด มือเหี่ยวย่น เล็บเป็นสีดำๆคนที่สองที่นั่งอยู่ข้างๆกันมีลักษณะตัวสั้นๆหน้าซีด ตาลึกโหลตัวผอม มีแผลสดอยู่ที่แก้ม ส่วนคนที่สามตัวจะใหญ่กว่าเพื่อน ตาโปนเป็นวาวจมูกไม่มีดั้ง เห็นแต่ริมฝีปากหนาๆ แกพยายามฟังว่าคนเหล่านั้นเขาคุยอะไรกัน แต่พอพยายามเงี่ยหูฟังดีๆ รู้สึกว่ามันไม่ใช่การคุยกัน มันเป็นเสียงสวดคาถาอะไรสักอย่าง สูงๆต่ำๆบางครั้งก็กรีดร้องโหยหวน เสียงสยองจับใจ ตอนนั้นหัวใจของพิชาติเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ สับสนวุ่นวายกับตัวเอง คิดว่ากำลังเจอกับอะไรอยู่ แล้วคนที่สามที่ตัวโตกว่าเพื่อน เหมือนจะหันมาจับอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เมื่อมองดูดีๆ ก็เห็นว่ามันเป็นหนู แล้วก็เอาเข้าปากไปเคี้ยวแบบสดๆภาพมันเด่นชัดมาก จนพิชาติรู้สึกสยดสยองเข่าอ่อนลงทันที ในใจคิดว่าตอนแรกตนเองรอดมาได้ยังไงกัน ก็เลยเอามือจับที่หน้าอก พลันนึกขึ้นได้ว่า ยังมีหลวงพ่อห้อยอยู่ที่คอ แล้วก็พกตะกรุดติดตัวมาด้วย แกก็ไม่กล้ากระดุกกระดิกอะไรมากนัก ไม่กล้าที่จะส่งเสียง พยายามขดตัวให้อบอุ่นที่สุด นอนภาวนาอย่างเดียว ว่าขอให้ออกไปจากที่นี่ได้สักทีเถอะ อากาศหนาวเย็นจนแทบจะทนไม่ไหว รู้สึกตัวร้อนจัด อาการไม่สบายเกิดขึ้นกระทันหัน ได้แต่นอนนิ่งๆและหลับวูบไปโดยไม่รู้ตัว ตอนที่หลับ ก็ยังไม่วาย ฝันเห็นแต่ภูตผีปีศาจตัวประหลาดต่างๆยืนมองกันอยู่หลังต้นไม้ และบนต้นไม้รอบตัวเต็มไปหมด มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่มีคนมาเขย่าตัวและเรียกชื่อ แกงงเงียลืมตาขึ้นมา เห็นเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ประมาณ5 คนได้ กำลังลุมล้อมอยู่ใกล้ๆ ทีแรกก็ไม่ไว้ใจคิดว่าเป็นผี รู้สึกว่าเขาได้ช่วยกันพยุงออกมาจากหลังต้นไม้ และหามด้วยแคร่ออกมา เวลานั้นร่างกายป้อแป้เหมือนจะตายให้ได้ เจ้าหน้าที่ก็พูดกันว่า โชคดีนะเนี่ย ที่มีคนเห็นว่าแอบเดินเข้าไปในป่าตรงนี้ ก็เลยออกมาติดตาม เพราะสังหรณ์ใจว่าต้องเกิดเรื่องแน่ๆ เตือนแล้วไม่ฟังนะเป็นยังไงล่ะ พอกลับออกมาจากป่า ก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเสร็จ เจ้าหน้าที่ก็พาพิชาติไปส่งที่โรงพยาบาล พิชาติแกนอนสมด้วยพิษไข้ คิดอยู่อย่างเดียวว่า รอดตายมาได้ยังไง พอออกจากโรงพยาบาล แกก็รีบไปทำบุญถวายสังฆทาน มอบไว้ท่านเจ้าป่าเจ้าเขาตามสัญญา มันเป็นโชคดีอย่างมหาศาล ที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้เดินตามเข้าไปตรงจุดนั้น ทั้งๆที่แกบอกว่าไปอีกจุดหนึ่ง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของพิชาติ กับเรื่องราวของป่าอาถรรพ์ ซึ่งการจะไปเดินป่าในที่ไม่รู้จักนั้น เราควรเชื่อฟังเจ้าหน้าที่เป็นดีที่สุด สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ